สวัสดีครับอยู่ช่องโมเดลสตูดิโอนะครับวันนี้นะครับชั้นผมโล่งมากเลยให้ดูชั้นนะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาไปเรียงรูบิกที่กองอยู่ตรงนี้ที่มีมูลค่าหลายบาทมากมากก็จะมีที่หายไปแล้วนะครับก็เมื่อเป็นการเสียเวลานะครับแต่ไปดูกันเลยมันมีกี่ลูกนะครับขอไปแต่งพ่อผมด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยเดี๋ยวเรามาใส่กันเลยทุกคนป่าเดี๋ยวผมก็ขอเอารูบิกแกนสิบสามนักเรียนมาก่อนเฮ้ยทำไมมัน เอฟ เอ็กซ์ หายไปไหนแล้ววะไม่ได้ดิสิบสามมาหายไปไหนอันนี้ เอฟ เอ็กซ์ เอ๊ะแกนสาม เอฟ เอ็กซ์ น่าจะอยู่ในอีกห้องหนึ่งนะขี้เกียจอีกไม่ต้องอะเพราะลูกนั้นมันแบบมันผมผมเผยเนี่ยผมอะผมอะเขาคนผมแม่งแบบเผลอหยอดอันนั้นไปเนาะผมมาเผลอหยอดไปแม่อย่างตึงอะแต่ผมเผลอหยอดไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะลูกนั้นมันเหนือผมหยอดน้ำยาไปไอ้กันสิบสามแม็กเลยธรรมดาเอ้ยใช่ เอฟ เอ็กซ์ เอฟ เอ็กซ์ ครับไม่ใช่แม็กเลฟแต่อย่างใดนะครับมันเป็น เอฟ เอ็กซ์ นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยโอ้ย เอฟ เอ็กซ์ มันหายเฮ้ยทำไมต้องใช้แค่สิบสามแม็กเลฟธรรมดาแล้วอะบาร์เดี๋ยวมาตั้งเลยลูกแรกครับลูกที่หนึ่งสองมีสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดลูกเจ็ดลูกนี้ครับแปดเฮ้ยแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกแล้วก็สิบเจ็ดนี่จบสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สาม ยี่สิบสี่ ไม่ใช่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าแล้วยี่สิบห้าแล้ว วันที่อื่น ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าแล้ว ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ลูกสุดท้ายครับยี่สิบ แปดนะฮะ มีทั้งหมดยี่สิบแปดลูกด้วยกันเลยนะ เยอะเป็นพอสมควรนะ เยอะพอสมควรเลยนะครับ นี่ ก็ผมก็ต้องขอตัวลาแล้วครับแล้วเราจะไปรีวิวรูบิกท้ายคลิปแล้ว ถ้าใครไหนอยากให้ผมรีวิวรูบิกลูกไหนคอมเมนต์มาได้ในทางช่อง ModXstudio เลยนะครับ มีทั้งรูบิกอะไรให้บอกมานะครับรูบิกอะไรครับ square สามคูณสาม สี่คูณสี่พวงกุญแจ พีระมิดมิคโครมิชรูบิกยักษ์สองสอง mirror แล้วก็พีระมิดครับก็ต้องขอตัวลาแล้วนะครับสวัสดีครับ bye ปิดด้วยคลิป ต้องเอารูบิกปิดคลิปไหมเนี่ย ไม่ต้องหรอกแค่มือเราปิดก็ได้ไปแล้วชีด ไอชูก้าชูก้ารุน